แม่ตาลก็จะมาถักเปียต้นศุภโชคจ้า นี่เราต้องตัดใบออกให้หมดนะ แบบนี้ เอาไปถักเปีย ถักเปียสามต้นกับสี่ต้น เพื่อจะเอาไปเป็นไม้ประดับนะคะ เอาไว้ในร่มได้ในบ้านได้ ไม้มงคลค่ะทุกคน ต้นศุภโชคหรือว่าต้นมีเงินนะคะ ต้นไม้มีเงิน แต่ถ้าจะเอาไปปลูกที่เพื่อจะกินเมล็ดก็เอาไปปลูกต้นเดียวๆแบบนี้ ไม่ต้องถักค่ะ แบบนี้ค่ะ อันนี้แม่ตาลจะทำเป็นไม้ประดับ สำหรับเอาไปไว้ในบ้าน ต้องตัดทิ้งให้หมดค่ะ แบบนี้ เดี๋ยวมาถักเปียนะ เปียใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ สอง สี่ หก แปด สิบ ได้สิบสี่ สิบห้าต้น นี่เปียเสร็จแล้ว แม่ตาลก็จะไปใส่ถุงชำไว้ก่อนนะ เพื่อเอาไว้ส่งจ้า นี่ ทุกอันเปียเสร็จหมดแล้ว มาแล้ว ยุงมาแล้ว ยุงมาแล้ว กระต่ายน้อย ดูดิ ดูดิ นี่ไง นี่ไง เสร็จแล้วจ้า ใส่ถุงชำเสร็จแล้ว ไว้ประมาณสองเดือน สองเดือนก็พร้อมส่งจ้ะ นี่จ้า